โอเคครับวันนี้ผมก็จะมาดูนะครับจารบีที่อัดไปครั้งที่แล้วนะครับ เป็นจารบีของ yamaha นะครับ หรือ Super Loop นะครับ ตัว E นะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้สี่ สี่พันโลนะ สี่พัน เดี๋ยวผมดู สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลนะครับ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลก็คือ สี่พัน โลนะครับ เดี๋ยวก็จะมารื้อดูนะครับ เพราะว่า วันนี้ก็วันหยุดนะครับ วันหนึ่งก็เลยมาล้างชุดข้างนะครับ เพราะว่าลุยฝนนะครับ ฝนแรงมาก แล้วก็มารื้อดูครับ เรารื้อแล้วก็จะอัดจารบีใหม่นะครับ ก็เอาไปล้างนะครับ อันนี้ก็เช็ดชู่นะครับ เอามาไว้นี่ครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ สี่พัน โลนะครับ สำหรับล้างที่ สี่พัน ถึง ห้าพัน โลนะครับ นี่ครับจารบีก็ยังมีอยู่ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับจารบีที่มีอยู่ อันนี้มันก็จะย้อนแสงนะ ฝั่งนี้นะครับ ขอขยับนะ นี่ครับ ลงมาแล้วครับ จารบีก็จะประมาณนี้ แต่จารบีมัน นี่ครับเวลามันดึงนะครับจารบีมันก็ยังเกาะขึ้นไปอยู่นะครับ คือยัง เคลือบอยู่ อันนี้คือมันเยอะย้อยนะครับมันเยิ้มเพราะว่า เราไม่มีฝาปิดนะ แต่เวลาเราดูนะครับมันก็จะดึงขึ้นไป เหมือนมันดูดจารบีเพื่อเคลือบไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าวิ่ง ห้าพัน โล ก็วิ่งได้นะครับแต่ถ้ามีเวลาก็ ล้างเปลี่ยนนะเปลี่ยนบ่อยก็ดีครับเพราะว่าวิ่งลุยฝนนะครับ นี่ครับ อันนี้มันหลุดออกมาอันนึงนะครับ นี่ครับ แต่ถ้ามีตัวครอบนะครับมันก็จะไม่ไหลเยิ้มอย่างนี้นะ มันก็จะเข้าไปเคลือบ คอยเคลือบให้ผู้เล่เราไม่นี่นะครับ ไม่หมดนะนี่ สี่พัน โลนะครับเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวผมจะล้างนะครับ อ่า ใช้งานนะครับการใช้งาน การใช้งานก็ โอเคนะครับ มันจะลื่นๆเลยนะครับมันจะไหล ไหลครับ ถ้าเป็นจารบี ที่ผมเคยใช้นะครับที่ผ่านมา เวลาผมลุยฝนนะครับมันจะฝืดๆมันจะหนืดๆนะ แต่มาลองใช้ตัวนี้มันจะลื่นนะครับเหมือนจารบีที่มาแรกๆอ่ะ แต่ผมก็ไม่รู้นะไม่ได้อวยนะครับนี่คือเราใช้จริงนะลองดูนะ ต้องเพื่อนๆลองลองใช้ดูก่อนนะครับ ถ้าทุกอย่างชุดข้างเรา เรียบร้อยนะครับทุกอย่างดีหมด เราลองเปลี่ยนเป็นจารบีตัวนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือก นี่นะครับ แต่เขาก็เขียนบอกนะครับว่าเป็นจารบีสำหรับผู้เล่นะ ที่ เนี่ย ชุด ชุดลูกปืนผู้เล่หลัง ที่หมุนด้วยความเร็วสูงนะครับ ก็ ก็น่าจะใช้ดีอยู่นะครับเพราะว่าสำหรับผู้เล่แล้วอีกอย่างหนึ่งจารบีมันก็ มันดำนะครับมันดำ มันดำแต่ มันดำแบบเยิ้มๆนะครับแต่มันก็ไม่ได้ละลายหมดนะไม่ได้น่าเกลียดนะครับ มันยังมีอยู่นะ แต่อันเนี้ยมันเยิ้มมันไหลเพราะว่าฝาครอบเราเอาตัวนี้ออกนะครับแต่ถ้าไม่ออกมันก็จะแน่นอยู่ข้างในนี้แหละ แต่ถ้าล้างนะครับ ก็ ถอดมาล้างได้นะครับ หมุดก็ยัง แข็งแรงมาตรฐานอยู่นะครับ อันนี้เป็น อันนี้เป็นผู้เล่ ที่สั่งสั่งมาเป็นชุดที่สองนะครับ ผู้เล่ชุดที่สอง อันนี้ก็ตัวเดิมนะครับ สลักแล้วก็แหวนของ ชุดล็อกนะครับ ยังไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่าจารบีไม่ขาดนะ แต่ถ้าเปลี่ยนตามร้านทั่วไปนะครับ ร้านเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งเขาก็ใช้จารบีธรรมดานะครับ มันอาจจะหมดไวนะครับ จารบีธรรมดามันอาจจะแห้ง ไปเจอพื้นที่ แดดร้อนๆก็น่าจะแห้งไวนะครับ อันนี้คือยังมีฝนมีอะไรนะ ลองช่วงหน้าร้อนหน้าแล้งนะครับ หลังจากหมดฝนนะ วิ่งหน้าร้อนมากๆ ก็จะลองดูครับว่า มันต่างกันแค่ไหนด้วย จารบีตัวนี้นะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวล้างครับ แล้วก็มาอัดจารบีตัวนี้ครับ ตัวเดิมนะครับ ใช้ วิ่งใช้งานนะครับ แต่ผมก็วิ่ง ระยะทางอ่ะ ก็วิ่งก็คือ วิ่งยาวนะครับ อย่างร้อยโลเนี่ย ก็วิ่งทีเดียวเลย ยาวร้อยร้อยกว่าโล แล้วก็มาพัก พักก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง พักก็คือเหมือนเรามาลองรับงานนะครับ รอรับงานแล้วก็ไปอีกฝั่งหนึ่ง ก็วิ่งมาเลยครับ วิ่งไปอีกก็ประมาณร้อยกว่าโล ประมาณนี้ครับ บางครั้งก็สองร้อยกว่า หรือมีงานพ่วงไปกลับไปที่เดิมอีกฝั่งชนอีกอะไรเงี้ย มันก็จะเพิ่มไปครับ มันจะช่วงช่วงบ่ายเนี่ยจะวิ่งยาว บางครั้งก็ สองร้อยโลก็มีครับ สองร้อยขึ้น เช้านี่จะร้อยกว่าโล มันก็จะได้ประมาณนี้ครับ วันหนึ่งก็ สองร้อย สองร้อยถึงสามร้อยโลขึ้นนะครับ วิ่งแค่จันทร์ถึงศุกร์นะครับ ที่ใช้นะครับ ที่ใช้รถนะ รถคันนี้จะวิ่งแค่จันทร์ถึงศุกร์นะครับ ไม่ได้วิ่ง ไม่ได้วิ่ง ใช้งานก็ไม่ได้วิ่งนะครับ ใช้งาน วิ่งแถวบ้านก็เป็นเวฟนะครับ เวฟร้อยยี่สิบห้าบาวานนะครับ ก็ยังใช้มันอยู่ แต่อันนี้จะวิ่งเฉพาะวิ่งงานอย่างเดียวเลยครับ คือล้อหมุนได้เงินนะครับ อันเนี้ย โอเคครับ สำหรับผมว่าใช้ได้นะครับ ขอบคุณเพื่อนที่แนะนำมานะครับ มีอะไรก็ แนะนำมาบอกกล่าวได้นะครับ ผมก็จะลองใช้ดู อย่างสมมุติเป็น จาระบีนะครับ จาระบีอ่าลูกยางอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมใช้ตัวนี้นะครับ ก็มีเพื่อนๆแนะนำ ก็ที่ได้จาระบีดีๆ ก็แนะนำได้นะครับ ผมก็ รับฟังแล้วก็อยากจะลองใช้ครับ ของดีๆ ที่ทำแล้ว เราทำเองครับ เราก็อยากให้รถเรามันดีเนาะ ผมก็มือใหม่นะครับ มือใหม่ คือ กระโดดจาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เลยนะครับ เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มาเป็น Forza เลยนะ ไม่ได้ ไม่ได้ขี่ ไม่เคยขี่รถออโต้มาเลยนะครับ พวกคลิก พวก พี ซี เอ็กซ์ นี่ยังไม่เคยขี่นะครับ มีแต่ขี่ของคลิกของน้องนะครับ แค่ออกไปซื้อของแค่รอบเดียวนะครับ ยืมรถน้องไปซื้อของ มันก็เวอร์ๆนะครับ ขับครั้งแรกออโต้ ขับแต่รถเกียร์มาตลอดครับ ก็แนะนำได้นะครับ ถ้ามีจารบีดีๆนะครับ โอเคครับ นี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝาก มีอะไรก็ติได้นะครับ ผมก็ไม่ใช่ช่างนะ แต่ผมก็รับฟังนะครับ อะไรที่ผ่านมาแล้วมีประสบการณ์นะครับ ถ้ามันเป็นอย่างที่ อาการเป็นอย่างที่ผมเคยผ่านมา ผมก็จะ แนะนำได้นะครับ ตอนนี้ก็ เก้าหมื่นสี่พัน โลแล้วนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ สำหรับ จาระบีนี่นะครับ มันก็ดำนะเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะจับให้ดูนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เนี่ย มันยังเหนียวอยู่นะครับ แต่มันแค่ดำครับ ถ้าเราเห็นแล้วเราก็อยากจะเปลี่ยนทิ้งอะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ ถ้าชอบก็กดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กระดิ่ง ที่ช่อง ใส่หมวก ออนทัวร์ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป